สวัสดีค่ะ อยู่ใน channel AlpacaBabe นะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะไปผจญภัยในถ้ำต่อเลยนะคะ ตามที่เราได้ทำคำสัญญาของทุกคนไว้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะไปผจญภัยในถ้ำพิษนะคะ และเรานะคะก็จะเอาเหล่า raptor เนี่ยไปผจญภัยเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยว แล้วทำไมพวกเราไม่ได้ไปล่ะ พวกหนูตัวใหญ่เกินไปในถ้ำเนี่ยมันเล็กมากๆเลยโธ่ไม่เจ้มจนเลย เราทหาร ตอนนี้เราพร้อมผจญภัยในถ้ำแล้วหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พวกเราพร้อมแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะไปผจญภัยในถ้ำข้างบนก่อนนะคะ โดยจะเป็นเกาะเล็กๆตรงฝั่งข้างบนเลยนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นถ้ำที่เป็นระดับที่ง่ายกว่าถ้ำพิษนะคะ แล้วเราจะไปถ้ำพิษกันต่อนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงเกาะที่เราจะไปผจญภัยในถ้ำนั้นแล้วนะคะ ข้างหน้ามีเจ้าทีเล็กตัวใหญ่นะคะ
ทีเล็ก
เราต้องฆ่ามันแล้ว
เย้ย
ต้องจัดการก่อนละ
กาโน่
อ้าว คาโน่เหรอ คาโน่อัลฟานะคะ เจ้าคาโน่ก็คือเอาแต่ตะล่อมตะล่อมทีเล็กนะ ทีเล็กคือแบบไม่สนไม่สน
มาแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้เรายิงโดนปะเนี่ย
มันร่วมมือกัน มันไม่กัดกันแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย ต้องจัดการเจ้าคาโน่กันนะคะ เรายิงนานมากเลยนะคะอ้อได้แล้ว
เย่
แล้วตอนนี้เจ้าทีเล็กหายไปไหนแล้วล่ะ
จมน้ำตายไปแล้ว เราต้องเคลียร์ทางเข้า
ยิงได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ จัดไปอีก
อุ้ยหลังเข้า
อุ้ยอุ้ย โอ้โห มาข้างหลังเลยนะเนี่ย เด็กๆคือทำงานเรียบร้อย
โอ้ย
คุณเฟดนี่คือลูกซองเรียบร้อยละ ตรงนี้มีซากปรักหักพังนะคะ เราเนี่ยก็จะไปเปิดกล่อง แล้วกล่องอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อ แล้วตอนนี้เราก็ได้ความรู้นะคะ
อุ้ย
ความรู้ที่เป็นยานะ อะไร เกิดอะไรขึ้นคะ
เซเบอร์ตูธ
<laughs> โอเค นึกว่ามีอะไรอีก
เราเข้าไปปากถ้ำกันดีกว่า
โอเคเลย อันได้เตรียมเตียงไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอันขอวางเตียงกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนตามมา
เพิ่งตามนะ โอเค เสียชีวิตก่อนนะคะ ตอนนี้อันก็เตรียมเตียงให้ทุกคนนะคะ
เย้ย
พื้นที่มีจำกัด
หวังว่าน้อนจะไม่โดนโจมตีระหว่างอยู่บนเรือนะ
ถ้ำนี้นะคะ เราจะไม่เอาเด็กๆไปนะ เราจะผจญภัยแค่3คนนะคะ ทุกคนพร้อมจะผจญภัยในถ้ำหรือยังคะ
พร้อมซิ่งก็พร้อมไปลุย
เข้าไปเลยตอนนี้นะคะ
เข้าไปเลย
เราโหลดเข้ามาในถ้ำแล้วนะคะ แล้วถ้ำนี้เนี่ยติดกับโซนหนาวเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะใส่ชุดขนกันนะคะ แล้วก็กินแกงกะหรี่ด้วยนะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ตรงบริเวณข้างหน้าเนี่ยมีน้ำนะ เรากระโดดลงไปเลย ข้างในนี้ดีนะคะ ที่มันไม่มีพวกปลาอะไรที่มารบกวนเรา ไม่งั้นเนี่ยเป็นศพในน้ำแน่นอนเลยอะ
มีตัวแพร่โควิด
มีค้างคาวอยู่นะ เราต้องกำจัดก่อน มันเห็นเราแล้วล่ะ นี่ โอ๊ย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  ยิงนะคะ อ้าว
กำจัด จงกำจัดมัน
ต้องกำจัดนะคะ ตัวนี้นะเป็นตัวแพร่เชื้อด้วยนะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนมากพวก monster นะคะ จะมีอยู่เป็นกระจุกกระจุกนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเคลียร์ทางก่อนเลยละกัน
มันมากันเพียบเลย
เฮ้ย อันยิงโดนแล้ว มาแล้วนะคะ
มากันแล้ว
ยัดลูกซองเลยละกัน เอ๊ะทำไมอันยิงไม่ได้ เฮ้ย นี่ เรายิงแล้วนะคะ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง มา เอ้ย เฮ้ย แขน โอ้โห แขนพังนะคะ ไม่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  โอ้โห ตีแรงมากเลยค่ะ กินเลือดก่อนนะ กินเลือดก่อน กินอาหารด้วย เราฟื้นเลือดก่อนนะคะ น้องตีแรงมากเลยอะ่ะ เจ้าค้างคาวนะคะ แล้วก็แขนเราพังแล้วด้วย เราใส่แขนนี้ก่อนละกันนะคะ สาเหตุที่อันไม่ได้พกโล่มานะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคืออันเป็นคนใช้โล่ไม่ค่อยเก่งอะค่ะ <laughs> เฮ้มีคนยิงธนูใส่อันด้วยอะ
สงสัยจะโดนลูกหลง
เดี๋ยวอันเอาคอสโบไว้ในนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
มีรูทเควสสีแดงด้วยอ่ะ
รู้สึกว่าข้างในต้องมีของดีแน่นอน เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปเลยค่ะ คุณเฟดมุ่งไปแล้วนะ นี่กระโดดอีกค่ะ เราเห็นเจ้าด้วงด้วยนะ เจ้าด้วงตัวนี้คุณเฟดต้องทำการ tame แน่นอนเลย ใช่ไหมใช่ไหม ต้องใช้แน่นอน นี่
โอ้โห
<laughs>
มันอาหารสดๆใหม่ๆ
เจ้าด้วงตัวนี้
ผลิตกันสดๆเลย
เจ้าด้วงตัวนี้คือน่าจะชอบมากเลยนะคะ เราเดินทางกันต่อนะคะ มุ่งหน้าต่อเลย โอ้โห ดักหน้ากันอย่างนี้เลยนะคะ ทางลัดตรงนี้นะคะ ทุย อันไม่ค่อยไว้ใจตัวเองเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ชอบกระโดดตกนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราต้องใช้ grappling hook นะคะ นี่ยิงไปเลย แล้วก็ย่อนตัว เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ได้อะไรเอ่ยเนี่ย ได้ชุดพรางนะ รองเท้าพรางนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้นะคะเป็นที่ขี่ของเจ้าตัวนี้เลยนะ
ไหน
ขึ้นลูก คุณเฟดมุ่งหน้าไปตรงนั้นแล้วแฮะ
เฮ้ยเรา มีไกด์นำทางฮะรอบนี้
ใช่ กระโดด ดึง คุณเฟดคือทำการเคลียร์ทางให้เลยนะคะ ข้างล่างเนี่ยมีเยอะเลยนะ ต้องระวังด้วย
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
โห
โห เอาพักพวกมานะคะ นี่ เสียชีวิตไปอีกหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีคนใช้ดาบฟาดเฮ้ย
มีอีกตัวกำลังไปหา
อันเกือบตกแน่ ตัวนี้ติดนะคะ ตัวนี้ติดบั๊กนะ เรียบร้อยเฮ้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 ยอย่าเข้ามา อันนี้นะคะจะเป็นแบบทางเขาวงกตนะคะ และแล้วเนี่ยเราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ artifact สีม่วงของเราลำแสงคือสวยมากเลยนะคะ เฮ้ย เจ้าที่มาแล้ว ตรงแถวแถว artifact นะคะ มันจะมีเจ้าที่อยู่นะนี่ต้องระวังด้วย โอ้โห มาทุกทิศทางค่ะ เรียบร้อย อีกหนึ่ง เดี๋ยวรีกระสุนรอเลย เจ้าตัวนี้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะคะ อย่ามาทำให้เราเดินช้านะ นี่ต่อให้เราเดินช้าแต่ความสามารถของเรายังได้อยู่นะคะ นี่ ติดเหรอ ติดหินเหรอ มาได้เปล่าอุ้ยนี่ถึงกับนอนให้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่เรานอนทำไมเนี่ย ยิงเรียบร้อย แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะได้ artifact นะคะ เย้ ได้มาเรียบร้อย artifact สีม่วงนะคะ อุ้ย ยังไงเนี่ย มัน spawn เพิ่มขึ้นเหรอ เฮ้ย จริงด้วยทุกคน ยังไงอะเอาไม่ได้แล้วนะคะ
เออ
น่าจะ bug นะ มันไม่ได้แล้วอะเอาเพิ่มไม่ได้นะ ตรงนี้เจ้าที่ยังอยู่นะคะ อือหือ มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ แล้วกล่องที่เจ้าด้วงอยู่นี้มันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนนะคะ ตรงนั้นเนี่ยอันยังไม่ได้เปิดนะ
นู่นนะฮะ เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เราต้องลงจากตรงบริเวณตรงไหนเนี่ย
เราลงไม่ได้ฮะ ตรงนี้ต้องใช้ grappling hook ไปหาอย่างเดียวเลย
ยิง แล้วก็ไปเลย ใช่ไหมอะทุกคนเฮ้ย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  <laughs> คนเสียชีวิต <laughs> และอันนี้นะคะเราก็จะได้ความรู้ของโอ้โห เจ้าโมซาซอรัสนะคะ ทุกคนอยู่ตรงไหนคะเนี่ย อ๋อ ข้างบนนี้นะ <laughs> อันนี้เราต้องวิ่งชาร์จนะคะ กระโดด ว้าว เป็นอะไรที่ท้าทายอันมากเลยค่ะเนี่ย ตอนขากลับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เกือบจะไม่ทัน เรียบร้อยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็เดินทางกลับกันเลย หรือว่าคุณเฟดจะเอาเจ้าด้วง เฮ้ย คุณเฟดเอาเจ้าด้วงมาแล้วเหรอคะเนี่ย ร้ายกาจจริงๆเลยนะคะ ดูน้องลอยสิ อ่ะ เดี๋ยวถือให้คุณเฟดนะคะ คุณเฟดขึ้นมาเร็ว เอ้า ขึ้นมาแล้วเหรอ โอเค ป้าป้าป้าเราเดินทางกันต่อนะคะ เย้ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ออกมาข้างนอกถ้ำแล้วนะคะ ส่วนถ้ำพิษเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อในตอนที่เราจะผจญภัยไปถ้ำพิษกันเลยนะคะ
A few moments later.
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงฝั่งที่เราจะไปผจญภัยในถ้ำพิษกันนะคะ เราเนี่ยจะเอาน้องแรปเตอร์ทั้ง3มาช่วยผจญภัยครั้งนี้ด้วย
เราจะลุยอเมซอนในตอนกลางคืน
เฮ้ยอเมซอนเหรอคะเนี่ย
ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร เพียงแค่เรานับ 1 2 3 แล้วไปเลย
เฮ้ยเราต้องรีบไปนะคะ เรากลัวมากเลยอะ <laughs> ไม่อยากมองน้ำเลยอะทุกคน ตอนนี้อยากขี่เจ้าไดโนเสาร์มากเลยอะ
เย้วิ่ง
โอ๊ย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 น่าจะโดนปลาตอดนะคะ ปลาตอดแน่นอน นั่นไง นั่นไง สมอนสี สมอนสีไปตอดปลาเรียบร้อย
น้องสมีหาย
ฮะ สมีอยู่ไหนอะ นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราแวะ โอ๊ยจำหน้าเลย ให้ทุกคนมองให้หน่อยค่ะมองให้หน่อย
ดูสิมีทางลงด้วยแหละ
โอ้ตรงนี้เหรอคะ ทางลงไปถ้ำ
ไม่ ถ้ำอยู่ข้างบน
อ้าว
นี่ครับ
นี่เราก็ถึงปากถ้ำครั้งก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยวางเตียงไว้ก่อนนะ
น้อนใครตกลงไปข้างล่าง
เรียบร้อย อันวางเตียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ
Yes sir.
อันติดสมีสอนอะ โอเค แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เข้าไปอยู่ในถ้ำพิษเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่หน้ากากกันแก๊สกันเลยนะคะ เรียบร้อยเด็กๆตามมาค่ะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ประเดิมด้วยเจ้าแมงมุมนะคะ ยิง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  ยิงยิงยิงเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
ดูเลเวลสิครับ
โอ้โห เลเวล ในถ้ำนี้อันตรายมากๆเลยนะคะเนี่ย เราติดพิษด้วย
แหม ฆ่าไม่ได้สักตัวเลย
อุ้ยอุ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว พระเอกเขาที่อันกลัว แต่ตัวนี้คือเลื้อยไม่ได้นะคะ
ระวังตะขาบนะครับ
นี่เราฆ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าไททาโนโบอา แล้วก็ตะขาบ โอ้โห ดูมันไต่เพดานดิคะ เราใกล้ถึงตัว artifact หรือเปล่าคะเนี่ย มีลำแสงนะ
ยัง มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปทางนี้ต่อนะคะ
น้องจะไปได้ไหมเนี่ย ต้องคลานเข้าไปน่ะ เย้ย
น้องไปไม่ได้นะคะ น้องติดอะ
ข้างหน้า
โอ้โห มาแล้วค่ะพ่นใยมาแล้วนะ ติดติดติดอู้หูพังค่ะ ชุดพัง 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 โอ้โห งูก็มาอีกนะคะ โอ้โห เสียงงู เด็กๆคือเข้ามาไม่ได้นะคะ อันนี้อันตรายมากเลยอะเราไม่มีผู้ช่วยแล้ว เฮ้ยอันตรายสุดๆอ้ายงูมางูมาโอ้โหงู อีกตัวค่ะอีกตัวมาสองตัวเลย โอ้โห เราต้องฝ่างูดงงูไปนะคะ หลายตัวเลยแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะได้ความรู้นะ กล่องความรู้อะไรเนี่ย ว้าว
ปิง ปิง
อ้า
เรียบร้อย
เอ้ยติด ปลิงอะ
มาอีกตัวสักครู่โอ้โหมาเป็นฝูงเลยไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้โหเพียบมา ทุกคนอันสลบแล้วทุกคน กลับมาได้สักทีดึงปลิงให้ด้วยค่ะไม่น่าล่ะเราเลือดลดแล้วก็
อืม
stamina หมดนะคะ
เชื่อว่า airdrop ตรงกลางมันต้องเป็นของดี
เลือดก่อนนะคะ เชื่อว่าอย่างนั้นค่ะเพราะว่ามันอยู่ท่ามกลางสัตว์เลื้อยคลานนะคะแล้วก็เจ้างูมาอีกแล้ว
โอ้เพียบเลย
มาแล้วมาแล้วเลื้อยมาแล้ว นี่เราคิวได้อีกหนึ่งนะคะ
แต่มาอีกหลายตัว
โห นี่มันดงงูชัดๆ โอ้ของไม่ดีเลยค่ะแล้วก็ตัว
อุ้ย
ตะขาบมาโอ้โหตรงนั้นดงที่อันไม่ชอบทั้งนั้นเลยเสียชีวิตไปแล้ว
มีคนเปิดฉากแมงปอ
เฮ้ยใครอะ เราใช่ไหม <laughs> เราแหละ
เป็นฝูงเลย
เฮ้ยติดพิษอีกแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ยโอ้ยพังอีกแล้วมือก็พัง
ฆ่ามัน ฆ่ามัน คิวคิว
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูงู
แมงงู
สี เลื้อยมาเลื่อมเชียวเลย เลื่อมแบบตัวเลื่อม มาสิสีม่วงโอ้โหลายสวยมากเลยค่ะทุกคนโอ้โหลายสีม่วงอ่ะมาลายนี้ไม่ชอบ ไม่เอาเอาแค่ตัวสีม่วงนะตัวสีม่วงสวยมากเลยอะทุกคนอยากเลี้ยงตัวสีม่วง เฮ้ยตะขาบตรงนี้เสียชีวิตยังเนี่ย
แมงมุมมาด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะยังไม่เสียชีวิตนะเราต้องฆ่าเจ้าตะขาบก่อนนะคะ อ่าฮะก็เสียชีวิตแล้วทุกคนโอ้โหไม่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  ไม่ โอเค เราก็กู้ของได้กลับมาแล้วนะแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะไปทางไหนกันคะเนี่ยคุณฟอคอนวี
มาตรงนี้สิฮะเพราะว่ามันมีกล่องยังไงล่ะ
ว้าวเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันเลยนะคะ ว้าวเราได้ความรู้ของไททาโนซอร์นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้าตัวที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้เลยนะคะ
นั่นมัน Loot Crate สีแดงด้วยนะน่าต้องเป็นของดีแน่เลย
คุณเฟดไปเก็บเลยสิคะเก็บเลยเดี๋ยว support ให้ค่ะคุณเฟดคือกังวลนะคะ
นี่คือแบบเหยียบล่อปิงเลยใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูมาเอ้ยปลิงมาปลิงมามีงูแล้วก็ปลิงนะคะ
เฮ้ย มีตัวอะไรมา เพียบเลยเพียบเลย
เฮ้ย
มันมากกว่าหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ
มาแล้วปิงเพียบเลย
มาแล้วนะปลิงเพียบเลย
แต่คุณเฟดชอบเอาไปตกปลาเอาไปตกปลา
แล้วก็มีเจ้างูด้วยนะ
Surprise, motherfucker.
อ้าวเต็มหน้าเลย
อุ๊ย
หล่นมาจากข้างบน ขอเก็บกระสุนก่อนนะคะ
งูมาอีกหนึ่ง
เต็มหน้าเลยทุกคนเต็มหน้าเลยเฮ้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 ย ทำไมมาอีกแล้วเต็มจอเลย
เราเข้าใกล้มาก
แล้วคงต้องมีเจ้าที่อยู่นะคะ
ๆจะเจ๋ย
ใช่ไหมใช่ไหม
แมงปอ แมงปอแมงปอ
อุ้ยแมงปอนี่คือ standby อยู่ตรงนี้เลยเหรอคะเนี่ย คุณเฟดแทงให้หน่อยสิคะสายแทงของเรา โอ้ตรงนี้เป็น artifact ที่เป็นแบบกลมๆนะคะ เย้เราได้มาแล้ว เก็บเลย
เราจะต้องหาน้อนๆให้เจอน้อนอาจจะหลงทางอยู่แถวนี้เย้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ทำไมตรงนี้เรายังไม่เคยมาหรอ
อุ๊ย ยังครับ
โอ้
เย้ยจัมสแกร์
แมงมุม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  แมงมุม jump scare ไม่น่ากลัวเท่างูห้อยลงมาเต็มหน้าจอเราเลยนะคะ
ตับไม่โดนสักที
นี่สับโดนนี่เสียชีวิตแล้วเอ้ย เส้นทางนี้คือดูเคลียร์มากเลยนะคะเนี่ยเรียบร้อยถึงแล้วนะคะแล้วเด็กๆล่ะน้องได้ทำการสละชีวิตไว้ในถ้ำนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะออกสำรวจดูน้องใหม่อีกทีนะคะตอนนี้เนี่ยเวลาของเราใกล้หมดแล้วเราเดินทางกลับก่อนค่ะเย้แล้วเราก็ใกล้ถึงแพของเราแล้ว เป็นการเดินทางกลับที่ปลอดภัยมากๆเลยนะคะไม่มีพวก monster เนี่ยมารอบทำร้ายเรานะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะเอา artifact เนี่ยไปเก็บไว้ที่เดิมเลยนะ แท่นของเรา นี่ฉันวาง artifact ของเรานะคะที่เราได้วันนี้เอาไปใส่เลย อันนี้นะคะที่เราได้จากถ้ำเขาวงกตนะ ส่วนอันนี้ นี่ ได้แล้ว4อันนะคะ สำหรับ part นี้นะคะเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเด็กๆทั้ง3คนนะคะเราเนี่ยจะเอาน้องกลับมาให้ได้เลยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะบ๊ายบาย